เอาละพวกเราวันนี้เราจะมาแข่งรถกันนะครับ แต่ว่าเราไม่แข่งธรรมดานะครับ เพราะว่าเราจะแข่งคลิกรถกันนั่นเอง นี่เอาเริ่มแล้ว คลิกก่อนเลย ดูนิ้วใครรัวมากกว่ากันนะครับ คลิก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 92 100แล้ว100แล้วแต่รัวรัวรัวให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็ว 150 นะครับ เพื่อนๆได้เท่าไหร่ ช่วยคอมเมนต์บอกกันนะว่าได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้พี่ต่อได้ 200 แล้ว เตรียมตัววิ่งเอาผิดทางทางไหนกันเนี่ย ทางนี้นะครับไปแล้วว้าวว้าวดูนี่ บุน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 โอ้โหเกม Roblox ก็มีแข่งรถนะครับเอ้าครูว่าดีแซงไปแล้ว นี่ครับข้างล่างก็จะมีสกอร์นะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับเราปิด UI ก็ได้ดีวึบกระเด้งกระเด้งกระโดดกระเด้งดูข้างหลังได้ปะดูข้างหลังก็ได้นะครับว้าวมีคนแซงไปแล้วนะครับไวสุดๆไปเลยแกนดี้ที่1นะครับแกนดี้นี่แกนดี้ไปที่6แล้วโอ้โหอะไรจะไวปานนั้นแกนดี้อันนี้ผมนะครับ win ที่20อยู่เลยนะครับแล้วก็ top speed นะครับอยู่ที่208นะครับไปแล้วเอาติดอะไรเนี่ยทำไมมันกระเด้งกระเด้งแล้วมา map สีชมพูแล้วนะครับนี่ตอนนี้จะวิ่งรอบโลกให้ดูเลยวือเจอความเร็วที่200เดี๋ยวนะยังไม่ถึงไหนเลยยังแซงคูบอดีไม่ได้มาแล้ว reward ที่10แล้วนะครับเป็น30แล้ว win 30นะครับแบบสีเขียวแล้วตอนนี้มีแบบเติมอะไรบ้างเนี่ยปึ๊บมีคลิกคูณ2นะครับอ่ะเราเติมไปก่อนนะครับแล้วค่อยคลิกทีหลังนะครับระหว่างนี้สามารถเติมได้นะครับอันนี้อะไรอ่ะสัตว์เลี้ยงหรอหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ350เอาไว้ที่หลังแล้วครับอันนี้ รางวัลเหรอ win คูณ2นะครับอ่ะซื้อไป250นะครับปึ๊บกดไปจึงได้เรียบร้อยแล้วอ่ะไหนๆก็ซื้อละกดอันนี้ไปก่อนแล้วกัน350นะครับดูซิว่าจะได้อะไรนี่ไม่รู้คืออะไรนะครับปึ๋งเราลุยกันต่อนะครับโอ้โหแกรนดี้ไปที่1เลย อะไรจะเร็วปานนั้นเนี่ยแกรนดี้โหดสุดๆไปเลยนะครับอ่ะโชว์ UI ก็ได้นะครับมีสัตว์เลี้ยงด้วยตรงนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้ออะไรเลย เดี๋ยวค่อยไปสุ่มแล้วกันและนี่อะไรอ่ะปึ๊บอันนี้ก็กดไม่มีอะไรนะครับอันนี้มีซื้อของอันนี้ซื้อไปเรียบร้อยแล้วโอเคงั้นไปต่อเลยดีกว่ามือดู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  อ้าวแพ้เหรอเนี่ยอะไรเนี่ยแพ้ได้ไงเนี่ยขอสุ่มสัตว์เลี้ยงต้องเท่าไหร่เนี่ย 10K 75 แล้วถ้าเกิด 50K อ่ะปุ๊บ 50K โอ้โหไม่พอแน่เลยฝั่งนี้มี 50K ไหมฝั่งนี้มี 1K นะครับโอเคงั้น 50K ดูอย่าเพิ่งคลิกนะขอซื้อก่อน buy 50K นะครับอันไหนอ่ะเดี๋ยวเขาให้คลิกแล้วอ่ะ no งั้นเราอันนี้ก่อนแล้วกันสุ่มไปก่อนปุ๊บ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 สุ่มไปก่อนนะครับจืดได้อะไรจืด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 เดี๋ยวยังไม่ทันเริ่มเลย ไม่กันเราสุ่มไปก่อนนะครับปล่อยให้เขาไปก่อนนะครับเราทีหลังได้จืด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 อ่ะต่อให้ก่อนเลยขอสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนฟึบอ่ะได้ตัวนี้อ่ะอันสุดท้ายดูซิว่าได้อะไรขอสุ่มหน่อยจึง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 ขอ 10% 10% เย้ 10% แทนที่จะได้ 0.1 นะครับ <laughs> โอเคสัตว์เลี้ยง อันนี้ปึ๊บ สวมใส่ก่อนจึงแล้วก็สวมใส่นะครับเพิ่ม speed แล้วก็ตอนนี้เราคลิกไม่ได้แล้วใช่ไหมอันนี้โอ้มีแบบนี้ด้วย199 Robux นะครับอันนี้ยูทูบเบอร์เอกดูซิคืออะไรปึ้งปึ้งมึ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 งอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยหรือว่ามันอยู่ในนี้อ๋อนี่ไงเปลี่ยนรถได้นะครับอันนี้คือรถที่เราใส่อยู่อันนี้คือรถใหม่ เป็นไงคุณยายแกรนนี่ดูรถของฉันนี่สวยไหมล่ะนี่ฉันสุ่มจากตรงนี้เห็นไหม หรือว่าสุ่มจากตรงนี้ก็ได้ก็มีรถคันใหม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราเตรียมคลิกนะพวกเรา3 2 1คลิกอย่างรวดเร็วจะคลิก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 ให้ speed เยอะๆนะครับ speed ต้องเยอะ700แล้ว800 900 1,000โอ้โหคลิกจนมือหงิกเลย 1,200 1,400 1,500เอาให้ได้ 2,000 2,000 ก็ยังดีวื้อ 2,000 ไหมโอ้ไม่ได้ 2,000 นะครับ1996ไปแล้วจ้าดี รถทันสมัยสุดๆบูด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 ูเป็นไงล่ะดู วืบอ้าวทำไมคุณยาย <laughs> ทำไมคุณยายข้างล่าง speed มากเลยอ่ะโด ไปแล้วต้องแซงคุณยายให้ได้เฮ้ยคุณยายแกรนดี้หน่อยแน่เจ็บใจมากๆเลยดิวสาเปลี่ยนรถคันใหม่นะเนี่ยโอ้หรือว่ารถของฉันมันคันเก่าเกินไป อ่ะปิด UI ก่อนถึงนี่ให้ทุกคนเห็นภาพนะครับรถอันสง่างามของฉันสุดเท่ติด booster ด้วยตามคุณยายติดๆเลยวืบดิวืบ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 เอาทำไมมันติด คุณยายขอเคล็ดลับหน่อยสิทำไมเร็วขนาดนี้เนี่ย ไปแล้วติด booster วืบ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 เราต้องน็อกรอบคุณยายให้ได้ชืบไปแล้วตามติดๆนะครับตามติดๆคุณยายเลยฟึบไปขึ้นไปชั้นบนแล้ว13แล้ววืบใกล้ถึงคุณยายแล้วทุกคนดูไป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 อย่างรวดเร็วตามติดชีวิตคุณยายนะครับแกรนดี้ เจอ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 ไกลแล้ว รถไกลพังแล้วทุกคน โอ้ไปแล้ววืบ13ข้างล่างยังตามกันมาอยู่นะครับครูบอดี้ที่3เหรอเนี่ยเราดูสกอร์ตรงนี้ได้มาโอ้โหแกรนดี้ top speed 2,000 นะครับถึงว่าไวจริงๆเลยอะไรจะคลิกไวขนาดนั้นเนี่ยไปแล้วจ้า เจอเจอเจอโอ้โหไม่ทันแกรนนี่จริงๆนะครับต้องขอคารวะเลยยอมแพ้เลยนะครับอ้าวเอาทำไมรถกระเด็นออก เดี๋ยวทำไมรถฉันก็เด่นหลอกอ่ะหรือว่ารถมันเท่เกินไปโอเคเปลี่ยนรถก็ได้นี่ครับมาสุ่มตรงนี้นะครับสุ่มรถก่อนจึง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 ขอลด 3% ได้ 3% ไหมเฮ้ยเอ้ยจืด 30% 30อ๋อให้คลิกแล้วขอ 2,000 2,000เจอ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 2,000 แล้วเย่โหคลิกรัวมากยังไม่แข่งนะครับเรามาเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนอันนี้ใช่สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าอ่ะกดไม่ได้นะครับอันนี้แสดงว่าต้องแข่งก่อนเหรออันนี้กดได้งั้นสุ่มรถต่อดีกว่าปุ๊บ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 ขอ 3% 3% ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยจึ๊ดโอ้โหได้ 90% นะครับไหนลองเปลี่ยนรถดูซิรถคันอื่นอันนี้ละกันนี่รถใหม่นะครับของเราเองแล้วก็สัตว์เลี้ยงเดี๋ยวนะงั้นเรามาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าเผื่อได้อันอื่นนะครับอันนี้ละกัน 10K ปาสุ่มเลยจึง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 สัตว์เลี้ยง 0.10 10% โอเคอันนี้150 speed 80 170โอเคใส่170ทั้งคู่นะครับบวกกับรถคันนี้นี่เปลี่ยนสีแล้วจ้า เตรียมคลิกเลยพวกเราคลิกแล้วจะรัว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 ขอ 2,000 up 2,000 up 3,000 3,000 ได้ไหม 3,000 2,000 up 2,000 up จะรัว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  1,500 แล้ว 1,600 1,700 1,800 1,900 2,000 แล้วจะ 3,000 ไหมโอ้โห 2,200 นะครับเตรียม speed แล้วพวกเราวืดไปแล้วว้าวว้าวว้าวเอาเดี๋ยวทำไมสัตว์เลี้ยงฉันมีตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวนะหายไปไหนใส่ตัวเดียวเหรอ ตัวนี้อามาละ2ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่ง170 170ไปแล้วอันนี้150อ๋อเต็มแล้วใส่ได้แค่นี้โอเคถึงว่าไปเลยพวกเราว้าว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  speed ดูดอันนี้วิ่งกลับหลังหรือเปล่าอ๋อไม่ได้วิ่งกลับหลังนะครับตอนนี้โอ้เดี๋ยวแกนนี่ทะลุโลกไปแล้วครับ <laughs> แกนนี่อะไรจะโหดขนาดนั้นเนี่ยนี่เราเติมคูณ2ไปแล้วนะครับเนี่ยมันซื้อไม่ได้แล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆมีเติมอะไรอีกไหมเนี่ยที่สู้แกนนี่ได้ <laughs> โอ้หรือว่าต้องเติมวินนะครับไม่แน่ใจมาแต่เราไปก่อนดีกว่าโอ้เหินเวหาดูดเอ๊ะเดี๋ยว จะแซงแกนดี้แล้วพวกเรา แกนดี้ฉันขอแซงก่อนนะไปแล้วจ้า ว้าวแซงแกนดี้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้เป็นที่หนึ่ง win แล้วเย่ โอ้โห อ้าวยังไม่ win นะครับ มีน็อกรอบอีกเดี๋ยวนะอ๋อแกนดี้ยังที่หนึ่งอยู่นะครับตอนนี้สกอร์โอ้แกนดี้จะน็อกรอบอะไรขนาดนั้นเนี่ย เวลาจะหมดแล้วนี่ครับดูคะแนนได้นะครับนี่แกนดี้ไวมากๆเลยโอ้สู้แกนดี้ไม่ได้นะครับอะไรเนี่ยแกนดี้สงสัยต้องเปลี่ยนรถคันใหม่แล้วเฮ้ยอันนี้คูณ3ก็แรงอยู่แล้วนี่นาแสดงว่าเราไปเอารถกากนะครับ โอ้แต่ว่าสุ่มก่อนดีกว่าอ่ะวืบสุ่มวืบเราต้องได้ 0.01 นะครับถึงจะแรงนะครับอันนี้โอ้ไม่ได้เลยนะครับอันนี้มันสุ่มยากมากทุกคนนี่ครับปื๊ดจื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 ด 0.01 ฟึบฟึบฟึบปื๊ดจืดจืด โอ้ไม่ได้นะครับ หมดแล้วโอเคเอาคลิกแล้วเหรอเอาลืมคลิก ลืมคลิก ลืมคลิกจืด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 คลิกก่อน เอา เดี๋ยว ได้1,200เองเหรอเนี่ย ลองดูนะครับ1,200จะแรงแค่ไหน ไปเลยโอ้เดิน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  ดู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 ไปแล้ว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  วืดวืดโอ้โหโอ้แซงอยู่แซงแกดดี้อยู่วืดไปแล้วโอ้ที่หนึ่งคนนั้นที่หนึ่งไวมาก ไปแซงก่อนแซงก่อนแซงแล้วจ้าบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วโอ้ โหแกดดี้มาแล้วแกดดี้จะตีท้ายขึ้นมา โดโอ้เรายังไปได้อยู่แซงได้อยู่นะครับ แกดดี้มานะครับแซงไปแล้วเดี๋ยวแกดดี้ไม่เห็นฝุ่นเลย <laughs> โอ้โห top speed 1,200นะครับอันนี้คู่บอดีตามมาติดๆนะครับ อะไรกันเนี่ย โอ้ไวกันจริงๆเลยอย่าตกรางก็พอนะ จืดเมื่อกี้จะตดนะครับ <laughs> ดูเอาแกดดี้หายไปแล้วอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าแกดดี้ตกรางไปแล้ว
Oh my God.
โด มีคนแซงไปแล้วนะครับ speed สุดๆไปเลย ตอนนี้เราไม่สามารถคลิกได้แล้วนะครับอยู่ในสนามต้องไปให้ไวที่สุดคูบอดี้ตีตื้นขึ้นมาดูซิว่าเราจะไปถึงไหนวืบกระโดดได้ปะ กระโดดไม่ได้นะครับ สิ้นสุดได้แค่1,300ฟืบ เอ๊ะเราวิ่งย้อนศรได้ปะ ไหนลองหมุนสิหมุน ย้อนศรนะครับนี่ครับวิ่งย้อนศรดูถอยหลัง <laughs> วิ่งถอยหลังไป วิ่งถอยหลัง เป็นไงวิ่งถอยหลัง <laughs> นี่ครับจะเจอคนอื่นไหม เจอสวัสดีเป็นไงล่ะ เฟียวไหมล่ะวิ่งถอยหลังนะครับ วิ่งกลับนะครับมีแต่วิ่งไปเส้นชัยเอาตกลางอีกแล้วเอาเดี๋ยว เอาหลุดจากเซิร์ฟเลย